ครับ มื้อนี้สิไปใส่ไซกุ้งแล้วเด้อครับเด้อท่านผู้ชมครับ กำลังเตรียมดางขึ้นรถครับผม โอ้ ฝาท้ายรถมันเป็นหยังดอก ครับ มันเป็นหูปสีฝืดๆ ไซกุ้งหนองนาโนนว่าซั่นครับ ที่ขวมถนนทางหลวงชนบทครับ แยกซ้ายแยกขวาจักหน่อยก่อนเนาะ ตั้งหลัก แล้วก็เดินไปเลยล่ะครับผม เอา นี่ละทางลงนา ทางลงนาข้าวสระนาโนนครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ขลุกขลักคักบ่ถนน ย่านแต่ไมค์หลุดคอแล้วล่ะ ไมค์แขวนคอ โอ้ ทางมันขลุกขลักครับ แค่ว่าตั้งแต่หัวรถก็ได้ เอาเครื่องไปตัดหญ้ามาให้งัวพร้อม ใส่ไซกุ้งพร้อม ทีเดียวเอาสองอย่างเลยครับผม โอ้ย ยอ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  โอ้เนาะ รถก็ได้ หนทางบ่ดีครับ เบี่ยงไปเบี่ยงมา สกายแล็บพ่วงข้าง
จอด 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 จอด
เอา มาฮอดเพิง มาฮอดเพิงเฝ้าสา ยามมื้อคืนก็มาอยู่ท่านผู้ชม ยามมื้อเว็นก็มา มื้อนี้มาใส่ไซกุ้งครับ ยามมื้อเช้านี่จั่งสิยามบัดนี้ มาใส่ไซกุ้งแล้วก็ยามเรียบร้อย แต่มื้อเช้านี้ครับ มาดางกองไว้นี่ก่อนครับท่านผู้ชม สิเอาสกายแล็บไปไว้ก่อน จั่งสิหอบดางไปใส่ไซกุ้ง โอ้ มื่นผาด่าง มันคาหยังวะ มันเป็นหยังคืออยู่บ่ไป โอ้ย มันตกหลุม หมาขวดแย่ครับ เพราะมันดันบ่ไป มาหอบด่างไปใส่ไข่กุ้งแล้วครับ หนองนาโนน <laughs> ครับผม พอได้หากินอยู่ครับปีนี้ พูดแล้ว โอ้ย หนามหมอ มึงงามไหมครับผม ขอโทษครับ พุ้นละ สิไปใส่หม่องแสงอาทิตย์ส่องใส่ต้นไม้พุ้นละครับ แจ้งๆ พุ้นละ สิไปใส่ไว้ทางพุ้นนี่ หม่องแจ้งๆ โอ้ย ถอดออกก่อน ถอดเสื้อก็ได้ ฮ้อน แน่ ขอโทษครับ โอ้ย ใส่เกิบลงน้ำ หลายเทื่อแล้วครับ บ่จื่อจักเทื่อ บัดนี้ก็สิเอาหัวอาหารปลาเท่าครับ กับฮำเด้ใส่กัน คันบ่เอาใส่ มันก็ถืกอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันก็สิถืกน้อย เฮาต้องเอาฮำล่อครับ ฮำกับหัวอาหารปลา คำป้อปลาดุกเขาใส่ใหญ่นั่นล่ะ มันถืกกินหัวอาหารนี่ ทั้งฮำทั้งหัวอาหารปลาดุกใส่นำกัน ใส่แล้วครับ ใส่สู่อัน ใส่สู่อันสู่อันล่ะ มาเที่ยวได้ป่นได้แจ่ว ถ้าเกี่ยวข้าวครับ หากินใส่แลงใส่งายซ้ำได้เกี่ยวข้าว ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณจัก 16 นาฬิกาครับผม ก๋วยเตี๋ยวใส่แล้วก็สิพุ้นละ 17 พุ้นละ 17 กว่าพุ้นละครับ อัดแน่นๆ แล้วครับ บัดนี้ตั้งไว้เลย เพราะว่าเฮามีอาหารใส่อยู่แล้วครับ บ่ต้องย้านว่าสิบ่ถืก บ่น้อยก็หลาย แหม ขอโทษท่านผู้ชม ใส่เกิบลงน้ำ ย้านหนามครับ ถอดออกซะเนาะ เอา ถิ่มไว้นี่ละ เพราะว่าในน้ำมันมีทั้งหนามมีทั้งเสี้ยนครับ ก็เลยว่าสิใส่มันก็ใส่บ่ได้ ระวังเอาเนาะ ใส่ตะกร้ามีสามหลังครับ ใส่ผ้ามีอยู่สองหลัง ปีนี้สระนาโนนบ่โนนแล้วครับ ทุกปีนี้น้ำหลาย น้ำหงขังตั้งแต่วันที่ 10 เดือนมิถุนาพุ้น บ่พ้นเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยท่านผู้ชมปีนี้ <laughs> ปะ บัดทีนี้ย้ายหม่องเอาเด้ท่านผู้ชม ไปเติมออกซิเจนจักหน่อยก่อน สิมาใส่ดางครับ ใส่ดางกุ้ง อันนี้มันเป็นดางครับ อันนี้เขาเอิ้นแผงครับ แผงปากไซกุ้ง มันเป็นแผง แต่โบราณเพิ่นเอิ้นแผงคือกัน แต่ว่าเขาใช้ไม้ไผ่ครับ เอาไม้ไผ่ถัก ไปริ้วเอา คนคุมื้อนี่ เครื่องทำมาหากินมันทันสมัย บ่ได้ไปเหลาไม้ บ่ได้ไปตัดไม้ไผ่ดอกครับ บ่ได้ใช้กำลัง มีด่างเขียวมาแทนครับ มีซุแนวด่างท่านผู้ชม คุมื้อ ด่างตาน้อยตาใหญ่เขาเฮ็ดมาไว้ให้ จั่งแม่นสำบายซะ คนรุ่นใหม่สำบาย หาแต่เงินไว้แต่ซื้อเขาก็พอแล้ว แต่กี้คนโบราณ โอ้ย เหลาตั๊ว สมัยพ่อคาเป็นเด็กน้อย เหลา ผู้เฒ่าเหลา เหลาริ้วไม้ไผ่ครับ แล้วก็เอาเคียไม้ เคียยานางพะนะ เคียยานางมาถัก เพิ่นสิใช้เคียยานางซะส่วนมาก เพราะว่าเคียยานาง มันเป็นเคียไม้ที่ทนต่อแดดต่อฝน บ่ผุบ่พังง่าย ถืกแดดเผาก็บ่ค่อยหัก ถืกน้ำก็บ่ค่อยผุ เพิ่นก็เลยใช้เคียยานางถักฝาต้อน ผู้ใดอยู่ตามชนบทนี่สิฮู้ จั่งอีพ่อคานี่ เป็นคนทำไร่ทำนา พ่อแม่พาลงต้อนลงไซ ฮู้จักครับ เพิ่นให้ใช้เคียยานาง ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ใช้ดอกครับ คนรุ่นใหม่มีเชือกไนลอนสีเขียวหั้นนะ ถักเอาเลย ทนครับ เชือกไนลอนทน แล้วก็บ่ได้ไปหานำป่านำดง ย่างไปร้านค้า แต่กี้อันละ ปอยละ 5 บาท เดี๋ยวนี้ 25 แล้วครับ ปอยหนึ่ง คราวเดียว ขึ้นราคาอย่างไว แต่ที่บ่ไปบ่มานี่ ก็คือข้าวครับ ราคาข้าวจั่งบ่คือ ใส่ต่อไปเลยบาดนี้ครับ หนาวแล้วเด้ท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังหนาวแล้วครับ ตอนเช้านี่หนาวแฮงกว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเด้ครับ อากาศเริ่มสิหนาวแล้ว แต่ว่าตอนแลงก็เอาแน่อยู่ แต่ว่าตอนเช้านี่หนาว เป็นฮูบหนาวๆ อันยืนแช่น้ำอยู่นี่ก็เป็นฮูบเย็นๆอยู่นี่แหละครับ เย็นน้ำอยู่ แต่ว่าบ่ใส่น้ำเลิกไคอยู่ ใส่น้ำใต้หำ นี่เขาเอิ้นน้ำใต้หำครับ ใครเลยหำมาหั่นเขาเอิ้นน้ำ เลยเริ่มน้ำเพียงแอวพะนะ ใส่ค่อนข้างโดนแน่ท่านผู้ชม ครับ ใส่ไปทั้งค่อนข้างใช้เวลาหลายเติบอยู่เด้ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อ มา ใส่แล้วใกล้สิแล้วแล้วครับผม รอบสุดท้ายแล้วบัดนี้ ด่างสุดท้ายแล้วครับผม ใส่ไม้นี่แล้วเลย เอา แล้วล่ะท่านผู้ชม บัดนี้ แล้วแล้ว แล้วแล้วเด้อครับ เรียบร้อยแล้ว เอา บาดนี้มายามเด้บาดนี้ อันนี้ยามมื้อเช้าเด้นี่ท่านผู้ชม บ่แม่นยามมื้อแลงเด้ นี่ประมาณ 6 โมงขึ้นแล้วครับ โอ้ ขอโทษขออภัย ใส่เกิบลงน้ำครับ ถ้าบ่ใส่ก็ย้านหนามเสียวตีน กลัวหนามจะมาตำตีนแล้วมันก็จะไปทำมาหากินอีกไม่ได้ มันก็จะมานอนป่วยกัน เอา ยามไซนี่ก่อนครับ จั่งค่อยไปยามหมู่โต่งใหญ่ อันนี้ใส่ตะกร้า เก็บเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิไปเทออกให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เอาหลังสุดท้ายเด้อตะกร้านี่ <laughs> ถืกอยู่ดอกครับ คือ โอ้ย ส่องเบิ่งนำกันแน่นั่น ถืกบ่ โอ้ มีแน่อยู่ครับท่านผู้ชม เอา น้อยหลายบ่ว่ากัน เดี๋ยว <coughs> ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม ลงน้ำ <coughs> ลงน้ำ เป็นหูบ มันเย็นครับยามมื้อเช้า เป็นหูบไออยู่นี่ นี่ ผมยกขึ้นให้เบิ่งอยู่นี่ มีอยู่ดอกครับ แต่ว่าจักสิน้อยสิหลาย เอามาเทบัดนี้จั่งลุ้นกัน มาเทก็จะได้รู้ว่ามีน้อยมีมาก ปลาลูกคอกครับ อยู่ข้างๆ ผม วิดน้ำใส่ ปลาลูกคอกตัวแดงๆ ครับ ปลายฝนแล้ว ปลาก็ยังไข่อยู่เนาะ เอา บาดนี้เบิ่งจะๆ เบิ่งคักๆ ยามแล้วเรียบร้อย สิเทเบิ่ง เอา เทแล้วเด้อครับ นี่หลังสุดท้ายเด้นี่ เทมาก่อนนั่นแล้ว หลังสุดท้ายรายการ เทมาทั้งหมดแล้ว เอาให้ชมแต่หลังสุดท้ายเท่านั้นแหละครับผม คันเทเอาคู่หลังคู่หลัง มันโดนครับ เอาหลังสุดท้ายเลย เอา บัดนี้ มาเบิ่ง บัดทีนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานครับผม นั่น เห็นบ่ ได้บ่ ถึงว่าตัว เอาสวดๆ ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ สวัสดีครับผม